เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 20 พฤศจิกายน ศูนย์วิทยุกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา ได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถเก๋งแหกโค้งพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส บริเวณถนนสายชมเดือน ป่ามะพร้าว วังค้อ ปิ่นทอง 2 หมู่ 6 ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงประสานรถพยาบาลกู้ชีพลั่นทม โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา พร้อมด้วยพันตำรวจตรีชาติคณิน อินสอน สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองขาม เข้าร่วมตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยทำ CPR ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นผู้ชาย มีอาการทางกระดูกที่ขาขวา มีบาดแผลตามใบหน้าและลำตัว หมดสติ ปลุกไม่ตื่น อยู่ในชุดทำงานของโรงงานแห่งหนึ่งในอุตสาหกรรมปิ่นทอง 2 ทราบชื่อต่อมาคือนายวัชระพวงบุตร อายุประมาณ 40 ปี เจ้าหน้าที่กู้ชีพจึงช่วยกันนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ใกล้กันพบรถยนต์เก๋งมาสด้า 2 สีแดง หมายเลขทะเบียนงองูพอพาน 9236 ชลบุรี พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า อยู่ในป่าข้างทาง โดยรถยนต์ได้รับความเสียหายทั้งคัน จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า นายวัชระได้ไปทำงานตามปกติ แต่หัวหน้างานได้เห็นนายวัชระมีอาการป่วย ไม่พร้อมที่จะทำงาน จึงให้นายวัชระกลับไปพักผ่อน คงตัดสินใจกลับไปพักผ่อนที่บ้าน ระหว่างทางนั้นนายวัชระขับรถยนต์มาค่อนข้างเร็ว พอถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง นายวัชระคงเบรกไม่ทัน ทำให้รถยนต์พุ่งออกนอกเส้นทาง ไปชนกับตอมะพร้าวข้างทาง ก่อนจะเหินเข้าป่ามัน รถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำเข้าไปในป่าข้างทาง ส่วนตัวนายวัชระกระเด็นออกมานอกตัวรถ ได้รับบาดเจ็บสาหัส หมดสติดังกล่าว ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ ว่านายวัชระได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล จึงได้ประสานญาติให้มารับร่างไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้